สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเห็นดราม่าสั้นๆ ไม่สั้นหรอกมันเป็นดราม่าที่มีอยู่พักหนึ่งแล้วของเกี่ยวกับเกม Marvel Future Fight นะครับ เรื่องการซื้อขาย ID ดองกันนะครับผมพอดีเขาน่าจะเพราะว่ามี ช่วงเกมประกาศฉลอง 10 ปีเขาแจกเพชรประมาณ 10,000 เพชรนะครับ ก็ทำให้ พ่อค้าบางคน อาจจะแบบเริ่มดองเพชรแล้วก็เพื่อมาปล่อยขายกันนะครับ เพื่อขายมือใหม่อะไรอย่างนี้นะครับผม ก็เลยแล้วก็จะมีบางคนที่เขาว่า เอ้ย แบบไปซื้อ ID ดองเพชรไป เข้าเล่นเองดีกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ น่าจะคุ้มกว่านะครับผมก็เราพูดถึง ID ดองโดยรวมกันดีกว่า เหมือนผมก็เคยซื้อนะ ID ดอง แต่ว่าบางเกมที่มันเป็นเน้นกาชาจริงๆเพื่อหยอดตัวละครนะ ซื้อ ID ดองแล้วก็มีเพชรด้วยหรือไม่ก็มีตัวละครเสริมมามันก็คุ้มนะครับผม ในการเริ่มต้นหรือว่าการเล่นเกมนี้ใหม่หรือว่าเล่นเกมนี้ครั้งแรก แต่ถ้าพูดถึงที่ทาง กลุ่มที่เขาเป็นที่มีปัญหากันในช่วง ID ดองของเกม Future Fight นะครับ มันเหมือนกับว่า เพชร 10,000 เม็ดอะ มันทำอะไรได้ไม่เยอะถ้ากับเกม Future Fight นะครับ เหมือนผมก็เล่นอยู่ ผมก็ ไม่ได้ซื้อเป็นเล่นตั้งแต่ตอนเกมเปิดเลย แต่แค่จะเข้าบ้างแล้วก็หยุดบ้างเข้าบ้างหยุดบ้าง ก็จริงๆด้วย เพชร 10,000 เม็ดอะมันทำให้เราได้แค่ชุดตัวละครใช่ไหมครับ เอาตีแบบกลมๆก็ตีว่าสัก10ชุด10ชุด 10,000 เม็ด10ชุด11ชุดให้11ชุด11ชุดปุ๊บ แล้วถ้าแบบตัวละครมันก็ต้องปั้นด้วย แล้วก็การที่ยังมีเกียร์อีก มีเกียร์ใส่ตัวละครยังมี เซตการ์ดอีกยังมีอะไรอีกหลายๆอย่างกว่าที่ตัวละครมันจะเริ่มเก่งจนเริ่มไปลุยได้สบาย คนที่ซื้อไอดีดองอาจจะเบื่อก่อนนะครับ เพราะว่ามันต้องเล่น mission แล้วก็เล่นนู่นนี่นั่น เพื่อจะให้ตัวละครเก่ง มันต่างกับเกมกาชาตรงที่ว่าบางเกมอะคือ เรามีไอดีดองใช่ไหมครับ ตู้ใหม่มาก็เป็นตู้เทพ พอตู้เทพเราก็หยอดตัวละครใหม่มาได้เลย แล้วก็อาจ จะปั้นหรือว่าอาจจะล่าของนิดๆหน่อยๆก็จะเล่นยาวได้ แต่ถ้าเหมือนกับ Future Fight มันอาจจะประมาณว่า กว่าตัวละครคุณน่ะหนึ่งตัวจะเทพแล้วก็ลุยยาวได้ ก็ยังอาจจะมีทั้งชุด ก็เกียร์อีก ถ้าสมมุติว่าซื้อไอดีดองมาแล้วไอดีดองมันเข้าดองแต่เพชร เกียร์ดีๆ คุณก็จะไม่มี การ์ดอีก ยังมีเซตการ์ดที่ต้องไปทำอีก เซตการ์ดก็จะไม่มี ยังมีแร่อูรูที่ต้องไปใส่นู่นนี่นั่นอีก แล้วยังมีของที่ต้อง จัดทีมอีกสมมุติเราซื้อมาปุ๊บ เอ้ย เราอยาก ตัวอวย ใช่ บางเกมเราก็ต้องมีตัวอวยใช่ไหมครับ แต่ว่า บางตัวบาง เหมือนครับ Future Fight บางตัวมันก็ต้องมีทั้งตัว sup ตัว leader ตัวที่เราอวยก็ว่ากันไป มันทำให้ในกลุ่มอาจจะมองเขาอาจจะเลยเตือนว่าเอ้ย ถ้าซื้อ ID ดองมันอาจจะคุณอาจจะซื้อมาเสร็จคุณอาจจะเบื่อก่อนก็ได้เพราะว่ากว่าตัวละครจะเก่งกว่าจะเล่นไปไกลกว่าจะ นู่นนี่นั่น มันใช้เวลานะครับเหมือนผมเล่น Future Fight tier 4มีแค่ตัวเดียวคือตัวที่เขาแจกนะครับนอกนั้นก็จะทำเป็นแค่ tier 3 tier 3เท่านั้นเพราะเราก็ไม่ได้มีเวลาเล่นขนาดนั้นแล้วก็ เหมือนที่เขาเตือนเหมือนกันนะครับผมว่าก็คือ ตัวละครมัน กว่าจะเก่งกว่าจะอะไรไม่ใช่ว่าคุณซื้อชุดเสร็จปุ๊บมันเก่งเลยมันไม่ใช่แต่ถ้าเหมือนบางเกมเอาถ้ายกยอดเหมือน Fate ใช่ไหม Fate เราหยอดตัวเทพมา โอเคมัน ช่วยแบกในระดับหนึ่งเพราะว่า บางตัว สมมุติ Fate ไปซื้อ ID ดอง Fate แล้วเขามีตัวละครพร้อมเพชรอย่างเงี้ยเรามีตัวละครสัก ตัว tier เก่งๆสัก 3-4 ตัวขึ้นมาแล้วก็พร้อมเพชรนี้ยังไง คุณก็เล่นได้สบายอยู่แล้วส่วนเพชรจะเกลือไม่เกลือนั้นอีกเรื่องนึง เหมือนกับ Future Fight ที่เขามีดราม่ากันก็คือเหมือนกับประมาณว่า อ่ะ คุณมีตัวละครแต่คุณยังขาดเซตการ์ดที่ดีคุณยังขาด ไอ แร่ที่ดี artifact อะไรมันมีจุกจิกเยอะกว่าที่จะให้ตัวละครหนึ่งมันเก่งนะครับผมอันนี้ก็แค่พูดไปโดยรวมนะครับเป็นดราม่าเล็กๆน้อยๆจากในกลุ่ม ที่ผมไปเห็นมานะครับผมก็มีเพื่อนๆใครชอบซื้อ ID ดองมาเล่นกันบ้างไหมครับการที่ซื้อมันก็ไม่มีใครถูกไม่ผิดหรอกครับเขาก็เหมือนกับเขาก็แค่พูดเตือนๆกลัวว่า คนเขาแบบจะเริ่มเล่นแล้วก็ไปซื้อแล้วก็อาจจะเบื่อซะก่อนแล้วก็อาจจะเสียตังค์ฟรีนะครับให้ลองเล่นกันดูเองกันก่อนหรือไม่บางคนก็อาจจะซื้อเล่นขำๆก็มีเหมือนบางเกมสมมติบางเกม ที่เพิ่งเปิดอย่างกันดั้มอย่างนี้บางคนขี้เกียจรีก็อาจจะ ไปซื้อ ID ดองที่เขารีแล้วก็ได้เพชรมาก็ได้นะครับผมไม่มีเรื่องไหนถูกไม่มีเรื่องไหนผิดนะครับผมอันนี้ก็จบไปแล้วที่แบบเอาเรื่องดราม่ามาพูดกันขำๆครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ